ถ้าตอนเริ่มต้นสุดผมเริ่มต้นหลังจากจบเริ่มต้นที่ ยี่สิบสองเค ครับผม
ครับผม
ต้นมาปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ หกสิบเค ครับผม
สวัสดีครับขออนุญาตให้แนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อสุวัชชัยนันชัยชื่อเล่นชื่อเคครับผมเรียนจบจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีสาขาวิชาสาขาวิชาวิศวะคอมพิวเตอร์ครับผม
ครับผมเรียนกับ EPT เมื่อกี่ปีมาแล้วครับผม
เรียนมาแล้ว ห้าถึงหก ปีครับผม
ห้าถึงหกปีเนาะก็คือประมาณปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วตอนนี้ทำงานอะไรครับผม
ปัจจุบันตอนนี้ทำงานเป็น outsource อยู่ที่ธนาคาร ยู โอ บี ครับผม
เราเรียนจบมาจบจากมหาลัยมากี่ปีแล้วครับผม
ประมาณสักห้าปีครับผม
อ่าเรียนจบมหาลัยมาห้าปีคือเรียนของเราเนี่ยคือตอนเรียนมหาลัยเลยใช่ไหม
ใช่ครับเรียนตอนที่ระหว่างเรียนมหาลัยครับผม
เรียนครับอ่าเรียนกับเราเนี่ยเรียนมหาลัยปีอะไรครับผม
ตอนอยู่ปีสามครับผม
ตอนอยู่ปีสามเนาะแล้วการเรียนกับ EPT เนี่ยมันไปช่วยในด้านการเรียนหรือการทำงานยังไงบ้างครับ
ที่นี่สอนให้ผมรู้เรื่องของพื้นฐานจริงๆนะครับผมในการให้ผมมีความมั่นใจในการเขียนโค้ดมากขึ้นมากครับผมที่นี่เขาจะไม่ได้สอนแค่ว่าสอนทฤษฎีครับเขาสอนให้เราลงมือทำลงมือปฏิบัติทำจริงอันนี้แหละครับที่เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกมีความมั่นใจ ในการเรียนกับที่นี่ครับ
แล้วเอ่อทำงานบอกเงินเดือนได้ไหม
ได้ครับถ้าตอนเริ่มต้นสุดผมเริ่มต้นหลังจากจบเริ่มต้นที่ ยี่สิบสองเค ครับผม
ครับผม
ต้นมาปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ หกสิบเค ครับผมต้นมาปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ หกสิบเค ครับผม
ยอดเลยคิดว่าจากยี่สิบสองมาถึงหกสิบเนี่ยปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เรามาถึงหกสิบได้โอเคมันไม่ใช่ EPT อย่างเดียวหรอกมันมีอีกหลายปัจจัย
ครับผม ใช่ครับ ครับ
อ่าปัจ
อ่าที่ ถ้าผมแนะนำคือเราถ้าเริ่มเรียนที่เนี่ยคือเราไม่หลงทางแน่นอนคือคุณมาถูกทางแล้วเพราะว่าคือเขาปูพื้นฐานให้คุณหมดทุกอย่างอยู่ที่ว่าเราจะเอาความรู้พื้นฐานเนี่ยไปต่อยอดเองไหมเราจะเพราะในวงการไอทีครับอ่ามันไม่ได้จบแค่ว่าเอ้ยเรียนจบแล้วนะได้บัตรปริญญาแล้วนะอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ครับคือมันต้องพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยศึกษาความรู้ต่อต่อไปเรื่อยๆ อ่าลงมือทำครับบอกได้คำเดียวคือทำทั้งที่ยังกลัวๆทำทั้งที่แบบว่าไม่มั่นใจทำไปเลยครับผมว่า
ครับผม อ่าแล้ว นอกจากเรียนที่ EPT แล้วเรียนแบบพิเศษข้างนอกที่เป็นเขียนโปรแกรมอย่างนี้ที่อื่นอีกป่ะ
มีครับเออเจอส่วนมากหลังจากเรียนที่นี่ครับผมมันเป็นพื้นฐานนะคือผมไปเรียนต่อออนไลน์อย่างเดียวเลยคือซื้อคอร์สออนไลน์อาจจะหลังคือไม่ต้องซื้อคอร์สแล้วคือไปหยิบข้อมูลบทความ YouTube อะไรพวกนี้ทุกอย่างมันอยู่บนอินเทอร์เน็ตแต่อยู่ที่ว่าเรามี mindset ในการเรียนรู้ที่ถูกต้องหรือเปล่าครับผม
ครับผมตอนนี้เขียนภาษาอะไรครับ
อ่าที่มีเขียนมี Java แล้วก็
ครับผม
มีพวกทาง อ่าเป็น Java หลักๆแล้วก็เป็นพวก เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส ของพวก Web Framework ของ Java ทั้งหมดครับผมแล้วก็
ครับผม
มีอย่างอื่นด้วยก็พวก Linux Git พวกนี้ครับที่เป็น basic ครับ
Linux Git
สำหรับคนที่ต้องการจะมาเป็น Expert ทางด้าน Programming เลย ผมแนะนำให้ เรียนจัดเต็มไปเลยครับผมเพราะว่าที่นี่เขาสอนได้ ครบ ครบหมดทุกอย่างแล้วก็เข้าใจแล้วก็ คือผมไม่ได้การันตีว่าอ่าเรียนจบไปแล้วจะมีงานทำไหมแต่คือคุณมีทิศทางที่ดีแน่นอนครับขอบคุณ
อ่าแล้วเราเรียนเราเรียนเขียนโปรแกรมนี่คิดว่าสิ่งที่เราเรียนเนี่ยมันเอาไป ประยุกต์ใช้ด้านอื่นได้ไหมที่มันไม่ใช่แค่การทำงานอย่างเดียว
ได้ครับผมเพราะว่าการทำเขียนโปรแกรมก็คือมันมันเป็นการฝึกการเขียนแบบ logical logical thinking คือให้เราแบบคิดแบบมีเหตุและผลครับผมแล้วทีนี้มัน เราเอาไปจับกับงานและงานเนี่ยเราก็สามารถจะนึกภาพออกได้ง่ายขึ้น
ครับผมแล้วเรามีความฝันยังไงอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้เราเป็นพนักงานใช่ไหม
ครับ
รับเงินเดือนในอนาคตเรามีความคาดหวังหรือมีความฝันยังไงได้บ้างครับ
ครับผมอ่าความฝันของผมคือกลับไปช่วยที่บ้านครับผมอ่าคือกลับไปช่วยพัฒนาทาง ระบบไอทีหลังบ้านให้เป็นฟอร์มในรูปแบบที่เป็นมาตรฐานที่ดีแล้วก็คนทำงานกันถูกต้องและจริงๆครับครับ
อันนี้คือที่บ้านมีธุรกิจอยู่แล้ว
ใช่ครับผมอ่าเป็นธุรกิจขนมปังครับผมขายเบเกอรี่ที่ขายส่งตามเซเว่นขายส่งตามร้านสะดวกซื้อครับผม
เบเกอรี่ ครับผม อ่า ขายส่งตามเซเว่น
ใช่ครับ
แบรนด์อะไรเนี่ย
แบรนด์โกเบรดครับผม
โอ
ที่อ้ยู่
สุดยอด
อ่าที่ขายบนอ่าเรื่องราชนี
ครับผม
<laughs> ครับผม
อ่า
นะครับผมคอร์สที่ผมเรียนเป็นคอร์สตัวผมผมก็
ครับผม
<laughs> Java หนึ่งศูนย์สี่ ที่คอร์สเต็มเลยครับผมมีทั้งตั้งแต่เรียน
ครับผม
basic Java จนไปครบถึงเรื่อง
ครับผม
Database เลยครับผม แบบว่าที่ขี้เกียจผมไม่แนะนำแล้วกัน คือเอาคนที่แบบว่าอยากเป็นอยากทำได้จริงๆเรียนดีกว่า ผมบอกแค่นั้นแหละครับ <laughs> อ่าที่ผมมาเรียนเมื่อก่อนนะมันจะ เป็นเรียน self นะคือสูตรตอนแรกเนี่ยคืออาจารย์เขาอธิบายทุกอย่างครบหมดเลยคือไล่โค้ดอะไรพวกนี้คืออธิบายจุดสำคัญทั้งหมดทุกอย่างแต่สุดท้ายมาลองทำแล้วคือเราติดเราไปถามอาจารย์ได้อาจารย์คือพร้อมที่จะอธิบายพร้อมที่จะสอนตลอดเวลาครับ
ครับผมแล้วคิดว่าแบบสิ่งที่ได้จาก EPT เนี่ยที่แตกต่างจากเรียนที่อื่นคืออะไรครับ
ได้เรื่องของ mindset ครับเรื่องของความคิดแนวคิดที่แบบว่าที่ถูกต้องสำหรับในการที่จะเป็น good developer ครับ
mindset เป็นไงเล่าให้ฟังได้ไหม
ได้ครับ mindset อันดับแรกคือเรื่องของการฝึกฝนเรื่องของแบบการทำอะครับแบบว่าอ่าคือสุดท้ายคือถ้าเราจะเข้าใจมันจริงๆได้คือเราต้องลงมือทำเราต้องอยู่กับมันซึ่งที่นี่เขาสอนอย่างนี้ครับคือสอนให้ลงมือทำทุกอย่างเองคือไม่ได้แบบเอ้ยคุณมาทำอย่างนี้นะไม่ใช่คือคุณต้องแก้ปัญหาคือเราเป็นเอ่อเป็น software developer คือเป็นทางพวกนี้คือเราเป็นนักแก้ปัญหาครับ
ก็คือเราต้องเป็นคนแก้ปัญหาให้คนอื่น
ใช่ครับ
แบบมีอะไรฝากถึงแบบรุ่นรุ่นน้องๆอยู่ที่แบบเรียนแล้วรู้สึกเสียกำลังใจอะไรอย่างนี้ไหม ครับผม
แล้วก็ผมก็บอกจะเอาแบบ real ๆเลยนะ
อ่ะเรียวๆเลยครับ
เรียวๆเลยคือผมอะเรียนไปผมก็แบบหมดกำลังใจเยอะมากครับผมแต่คืออย่างเดียวคือ กำลังใจมันเสียได้แต่คืออย่ายอมแพ้ก็พอครับมัน นั่นแหละ อย่าหมดไฟ
อ่า รอ
คือทำไปเถอะครับผมแล้วมันในอนาคตมันดีแน่นอน
รอรอเลยครับ
ครับ
แล้ววันนี้พาน้องมาสมัครคอร์สเลยครับ
<laughs> สมัครคอร์สอ่าตัว Java ไอ้ใช่
Java บวกเว็บ
อ่าจะว่ากับเว็บใช่ครับผมตอนนี้หลักสูตรมีการอัปเดตอัปเดตใหม่ด้วยมีสอนพื้นฐานด้วยผมผมเมื่อก่อนจะไม่มีหลักสูตรพื้นฐานตอน
ครับผม
Com Sci หนึ่งศูนย์หนึ่งกับตัว Git แต่ซึ่งตอนเนี้ยคืออัปเดตมาแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่สมเรื่องที่ดีครับเพราะว่ามันเป็น basic ของที่จะไปพัฒนาที่จะไปทำงานที่บริษัทต่างๆครับ
จากเราเงินเดือนสองหมื่นขึ้นไปถึงหกหมื่นเนี่ยระหว่างทางเนี่ยเราต้องพัฒนาความรู้ด้านไหนเพิ่มเติมออกมาอันนี้อาจจะลงเทคนิคก็ได้นะ
ได้ครับเรื่องเทคนิคได้ครับเอ่อถ้าในปัจจุบันเนี่ยครับพอเราเข้าใจพื้นฐานแล้วคือหลักๆคือหลังๆจากพวกเนี้ยคือบริษัทจะใช้เรื่องของ
ครับผม
framework เยอะมากแล้ว ก็คือเราควรพอเราเข้าใจพื้นฐานเนี่ยเราค่อยเข้าไป framework อย่าไปจับ framework ก่อนเข้าใจพื้นฐานที่ผมจะบอกครับ
อ่า framework ตัวไหนที่เราใช้อยู่หลักๆเลย
framework จะเป็นพวก framework Spring Boot ครับผม Spring Framework ครับ
ครับ เมื่อเมื่อกี้พูดเรื่องความฝันไปแล้วคืออยากจะกลับไปช่วยที่บ้านทำงานถูกไหมครับอันนั้นเป็นความฝันระยะสั้นหรือระยะยาว
ครับ ระยะยาวครับผมไป
ระยะยาวเนาะ
ใช่
แล้วมียาวกว่านั้นอีกไหมมีอยากจะทำอะไรที่มันแบบ
ตอนนี้ผมยังคิดภาพไม่ออกครับผมว่าจะไปช่วยยังไงแต่คือหลักๆคืออยากทำแบบว่าอยากให้ตัวเองทำแบบสำเร็จ
ครับผม
เป็นชิ้นใหญ่ๆ
ครับผม
ก่อนคือเพื่อความมั่นใจตัวเองคือความมั่นใจมันมันไม่มันไม่ได้มาจากการพูดมันมาจากการทำครับ
อ่า ครับผม
ครับ
อ่ามีอะไรฝากถึงคนที่กำลังจะสมัครเรียนแต่ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ไหม
<laughs> โอ้อันนี้ก็ถ้ายังกล้าๆกลัวๆอยู่ต้องถามตัวเองก่อนครับผม ว่าเรากลัวอะไร
อ่าถ้าเขาแบบว่ายังไม่มั่นใจว่าแบบว่าจะใช่แนวเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่า
อืมใช่แนวเราหรือเปล่า
ใช่
อ่าอันนี้ผมว่าไม่ลองก็ไม่รู้แต่คือคือต้องมั่นใจตัวเองก่อนครับผมว่าเราจะมานี้จริงๆแล้วก็เข้ามาเลยครับผมแล้วคือผมจะบอกได้คำเดียวว่าไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเนาะ
ครับ
เอา ด้านที่แบบด้าน negative ของการเป็นโปรแกรมเมอร์เลยได้ไหมให้คนที่เขายังไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยให้เขารู้ว่าเออโปรแกรมเมอร์เนี่ยมันไม่ได้สบายนะ
อืมได้
มันเหนื่อยยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทำงานใช่ไหมมันเหนื่อยยังไงอ่าเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ใช่ครับ อ่า เหนื่อยสำหรับผมครับผมในช่วงแรกที่ยังเป็นเด็กจบใหม่เนี่ยคือเทคนิคเนี่ยที่ผมบอกเราผมอะผมไม่ใช่คนเก่งคือผมก็เหนื่อยกับเรื่องของอ่าเรื่องของเทคนิคเรื่องของเออมันแก้ปัญหาต้องใช้อะไรยังไงใช้มันมีนู่นมีนี่ไหมคือประสบการณ์คือพี่ senior จะเป็นคนบอกด้วยแต่เราก็ต้องมีพื้นฐานความเข้าใจอันนี้ไปในการทำแล้วก็เมื่อกี้อาจารย์ถามว่าอะไรนะ
หมายถึงว่าแบบด้านด้านมืดหรือด้าน negative อะไรอย่างเงี้ยแบบคนที่เขากล้าๆกลัวๆเนี่ย
เออครับ ด้านมืดใช่ไหม อ่า ด้านมืด
อ่าของเราก็ concept คือ real ๆเนาะ real ๆให้เห็นเลย
ครับใช่ครับครับ ครับ
อ่าอย่างคนกล้าๆกลัวๆเนี่ยมาถึงปุ๊บอ่าแล้วมันจะเป็นยังไง
ครับ
มันจะมีอะไรที่แบบที่มันอาจจะเป็นเรื่องไม่ดีที่เขาอาจจะไม่ชอบอ่ะอย่างท่านเมื่อกี้มาใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าด้านไม่ดีคือแบบโหต้องทำงานถึงตีหนึ่งเลยก็ยังมีแล้วก็แบบโหเป็นบริษัทสตาร์ทอัพมันเหนื่อยมากอะไรเงี้ยอ่า
<laughs> ครับ อันนี้เรื่องของการทำงานความด้านของสายนี้นะคือถ้าเราทำไม่เสร็จก็คือมันไม่เสร็จ คือเราจะไม่สามารถ ex- เราคือจะไม่สามารถ expect เลยได้ว่าบางทีมัน อาจจะเกิดปัญหาก็ได้ในจุดที่เราไม่รู้ที่เราไม่เคยทำเรื่องของประสบการณ์เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของที่สำคัญเลยเรื่องของ communication ในวงการนี้เรื่องของ communication แบบที่ผมเคยเจอมันยังมีแบบความ lacking คือมันยังขาดไป อันนี้นะครับ เพราะว่าเหมือนเราต้องคุยที่เราเป็น technical นะคุยกับคนที่ไม่เป็น technical เนี่ยคือเราจะประสานยังไงให้เขาเข้าใจอันนี้นะครับที่เป็นเรื่องสำคัญมากครับ
ครับผมเยี่ยมครับ
สุขภาพอ่า ก็จะเป็นเรื่องของการนั่งทำงานครับผมเรื่องของหลังเรื่องของถ้าเรานั่งทำงานเนี่ยคืออืมพอดีผมเป็นพอดีแบบทำงานเสร็จผมจับเวลาแล้วผมลุกขึ้นยืนครับผม
อ่า อ๋อ
ใช่ครับพยายามแบบ
เฮ้ยอันนี้ดีนะ
เมื่อก่อนผมเป็นครับผมมีปัญหาเรื่องเรื่องหลังคือทำงานนั่งอยู่กับที่นานๆเกินแบบว่าเราแก้ปัญหาไม่ได้คือเราโฟกัสอยู่กับหน้าโต๊ะไปตลอดแต่คือบางทีเราควรลุกออกจากโต๊ะบ้าง เราลุกออกจากโต๊ะเนี่ยคือมันบางทีไอเดียมันเข้ามาตอนที่เราไม่ได้คิดถึงมันเหมือนตอนที่เราอาบน้ำเนี่ยเราแก้โค้ดได้ <laughs> จริงนะครับจริงครับ
อ่า
ซึ่งมันก็เกิดขึ้นกับผมบ่อยๆก็เลยแบบว่าการทำงานเนี่ยคือ มันเครียดมันก็มีความเครียดเป็นเรื่องปกติแต่คือเราต้องบริหารจัดการความเครียด
มีมีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมไหมครับผมก็เอ่อขอบคุณมากแล้วกันครับผม
ครับว่า อย่ายอมอย่ายอมแพ้นะคือมันเหนื่อยหน่อยแต่คือเหนื่อยนะแต่คือเราอย่ายอมแพ้แต่คือถ้ามีอะไร พี่ช่วยได้เสมอคือยินดีที่พร้อมจะสอนเพราะว่าผมผมว่าเมื่อก่อนเคยเป็น junior นะก็มีพี่ senior ที่มันก็ไม่ดีอะไรพวกเนี้ยที่เขาแบบ ไม่สอนเราอะคือมันเข้าเหมือนกันเราอะคือเออผมไม่อยากเป็นอย่างนั้นอะคือผมอยากรู้สึกว่าเออตอนที่ผมเป็น senior ผมอยากสอนน้องยังไงเหมือนตอนที่ผมเป็นยังไง
อ่าโหเป็นคนดีมาก
ครับ
ความรู้เป็นของจักรวาลใช่ไหมไม่ได้ความรู้ไม่ได้เป็นของเราไม่รู้จะห่วงไว้ทำไม
<laughs> ใช่ใช่ความรู้ ใช่ครับ ใช่ครับจริงครับเพราะพวกนี้คนเขาก็สร้างขึ้นมาก่อนแล้วก็มาสอนเราอีกทีหนึง